สบายดี สบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนเด้อ มื้อนี้ฝนสิพาอันพี่น้องไปขุดกะปูพี่น้องเอ้ย โอ้ย จะสิได้หรือบ่เด้ แต่ก็เบิ่งนี่ล่ะ เพราะว่าอีแม่เพิ่นว่าฮูกะปูหลายๆ อยู่ตอนนั้นพี่น้อง สิพาพี่น้องไปเบิ่งว่ามันหลายอีหลีบ่ เบิ่งแน่ ฝนลงก็ได้ เป็นจังซี่ <laughs> สิพาไปขุดกะปูพี่น้องเอ้ย หาเสมหาคุก่อน เดี๋ยวสิไปขุดอยู่ตอนพุ้นละ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งพี่น้อง อย่าไล่โง่ลูก ไปไล่ไปเซ็ต โอ้ ไปไล่โง่ โง่กะตื่นไปเลยลูกเอ้ย เอาให้ไว้ มา มานี่มา เฮ็ด มานี่ อย่าไล่โง่ โง่เขาเฮได้ ใส่หูกะปู อีแม่เว้าหลาย คือเห็นแต่ฮูเดียวนี้ โอ้ย ดินอ่อนอยู่นะพี่น้องเอ้ย โอ้ ตาย ฝนซัดซ้ำพี่น้องเอ้ย บ่คิดว่าสิตื่นปานนี้ มา ซับเลย ตัวนึงแหละ โคตรง่ายดีแล้วนี่เถอะ อ้าว ซับอีกเลย หอย เอาเลยพี่น้อง โอ้ หอยบักใหญ่มันก็มีน่ะ หอยปากกว้าง ขุดไปพอแล้วแหละ มีแต่ฝนซับให้นะ ไม้ค้างฟ้า โอ้ ดินก็เป็นแข็ง ดินแข็งกะเนาะ หาหม่องใหม่ก่อนพี่น้องเอ้ย ບ່ອນນີ້ດິນມັນແຂງພີ່ນ້ອງເອີຍ ແລ້ວກະມັນເປັນຂີ້ຫີນນຳ ຂຸດບໍ່ໄດ້ ໄດ້ໂຕດຽວນະກັບຫອຍນີ້ ຊິໄປຂຸດຝັ່ງບ່ອນນັ້ນພຸ້ນ. ໂອ້ ຊັບອີກແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ຍ ໃຈຮ້ອນໂພດ. ຄັກເບິ່ງ. ຊື່ຮູກະປູ. ຫຼັງສູ່ຟ້າໜ້າສູ່ແດດນີ້ກໍວ່າເນາະ. ນີ້ ໂອ້ຍ ອອກມາຊິຈ້າ. ເອົ້າ.
เออ เจ็บเด้ โอ้ย พี่น้อง กะปูหนีบมือฝน <laughs> โอ้ย โตน้อยพี่น้องเอ้ย กะอย่ามัน ได้อยู่ดอก ฮูนี้ เออ ซั่นล่ะ เอาเลย มาบาดเดียวก็เห็นเนาะ เจอแล้วลูก อุ้ย เฮ้ย นี่พี่น้อง แต่ว่ามันคือโตน้อยกว่าหมู่ว่ะ ฝนขุดคือโตน้อย เขาขุดคือโตใหญ่ บ่เป็นหยัง กินได้คือกัน ให้อีแม่ป่น โอ้ย เจ็บเด้ โอ้ย เจ็บเด้ เป็นแบบนี้วะ โอ้ย มันคือเจ็บแท้พี่น้อง ดีแสบสับตีน เฮ็ดจั่งใดวะ ใบยาขิวอยู่ไสเนาะบัดนี้ โอ้ มาคนเดียวซ้ำ โอ้ย โอ้ย เจ็บเด้ เสียมคือเข้าแท้ ไปหาใบยาขิวมาใส่ก่อนพี่น้องเอ้ย บ่ได้แล้ว โอ้ย มันยาวหนึ่ง ดีแต่บ่ขาดเนาะ เจ็บเด้ ตายแล้วพี่น้องเอ้ย มาขุดกะปูกะเสียมสับตีนบัดนี้ โอ้ น่ะ <laughs> บ่แม่นคอนเทนต์เด้นี่ <laughs> โอ้ย ดินมันแข็งแล้วฝนฟ้าเอาขึ้นแล้วมันสับลงไปบัดนี้พี่น้องเอ้ย โอ้ ตาย มาคนเดียวซ้ำ เฮ็ดใดเนาะบัดนี้เนาะ ฝนไปหาใบยาขิวมาใส่ก่อนพี่น้องเอ้ย ตายโลดแนวนี้เถอะ สับลงเบิดแฮงพี่น้องเอ้ย นี่เอาใบยาขิวนี่เส่อ จักหน่อยจะไปขุดต่อ ตลกว่ะ <laughs> มาแต่เก่าคือบ่ได้เป็นแบบนี้นะ มันดินแข็งพี่น้องเอ้ย แล้วฟ้าวเอาขึ้นแล้วจุ๊บ เบิ่งขนาดมือซะ ตีนฝน เจ็บเด้ โอ้ย ตาย <laughs> โอ้ย พี่เลิศมันเป็นแนวนี้ มาอันนี้กะเสมซับตีนซ้ำเนาะ มื้อนี้เมดาโหโลดพี่น้องเอ้ย ตาย ถือได้แล้วเฮา <laughs> มานั่งพักอยู่ฮ่มนี่ เบิ่งดูซะพี่น้องเอ้ย เจ็บอยู่ เฮ็ดแนวเลอซะ <laughs> เจ็บก็อดเอาเลยพี่น้องเอ้ย ตะกี้ก็คือว่าบ่ได้เป็นแนวนี้พี่น้องเอ้ย ฮะ บ่เคยเสมเอาเลย มัน ฝนซับอันเสมใส่อันดินขี้ดินนี่แหละ ดึงขึ้นมานี่นะ มือพระเจ้าให้แล้วเราไปซับลงตีนผู้เจ้าพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้โห อยู่ดงอยู่ป่าก็ใส่แบบนี้ไปก่อนพี่น้องเอ้ย อยากจะเพิ่นเถียงนา ใบหญ้าขิวเขาเอิ้นพี่น้องเอ้ย หรือว่าใบสาบเสือ แม่นบ่ ไคแน่จะมีเข้าเลิกไปเลยพี่น้องเอ้ย ฝนก็ซับลงเพิ่นแฮงนะ ซับจุบลงเพิ่นแฮงนะ โอ้ บ่ได้ตั้งใจพี่น้องเอ้ย หาเฮ็ดเลยมันถืก มีแต่บ่บอกอีแม่หั้นแหละ พอดีอีแม่ฮู้ อีแม่ฮ้ายพี่น้องเอ้ย เพิ่นมีเฮามา มาผู้เดียวนะ เพิ่นมีเฮามา ฝนเพิ่นมา ซูซี่ <laughs> มาล้างมานี่ลูกมา มาเบิ่งตีนแม่เจ็บนี่ลูก โอ้ย มาเลย เบิ่งดูแม่เป็นอย่างนี้นะ เจ็บตีนนี่นะลูก เบิ่งดูค่ะ โอ้ย ตาย ไม่สนใจแม่เลยบ่ มาแต่ซื้อไปไล่โง่นะบ่ ดีแล้วพี่น้อง ไปลุยต่อ ปึ๊บ เออ ไป เจ็บอะไร เอาเพลงเนาะ บ่เป็นตาเจ็บ นอนลูกเนาะ แห้งเสมซับแห้งมีแห้งกว่าเก่าพี่น้องเอ้ย หยอก หยอก หน้าดินมันแข็ง เวลาเอาขึ้นแล้วมัน อันนี้ฝนเอาขึ้นมันแห้ง ซับลงอีกจะขึ้นแล้วเริ่มมือกันเลย เอ้า ที่เรากระปูนะ เฮ้ย แค่นี้ก็เป็นตีน เข้าว่าลิเซม สู้นะคะ บอกตัวเอง ไม่ คือยังพุ่งซื่อ โอ้ย ทางดินละ ทางพี่น้องตัวนี้นะ อย่าว่าได้มีเห็นอีเลยสู้ มันมีแมนฮูมันอุตส่าห์ ฮะ เป็นหินนี่แหละพี่น้องเอ้ย ที่เราเป็นอันนี้ ขุดฮูใดก็มีแต่หิน ตอนนั้นนะขุดตื้นๆ ก็ได้บักหลายๆ นะ ยามนั้นนะ ฝนมา เย็นไหมวะ พี่น้องเอ้ย ฝนมากินแต่โซดาแห้ง เย็นชื่นใจ ชื่น เฮ็ด ขุดกะปูใส่แม่พี่นะลูก ได้บ่ฮูนี่ โอ้ ได้ว่าไปอย่า โอ้ย ขึ้นรถ ขึ้นรถ คือเป็นดินแตกเงือบคือฮูเบิดพี่น้องเอ้ย ฝนก็ขุดดินฮะ มันแข็ง ฮูน่ะหลายอยู่ แต่ว่าดินมันแข็งพี่น้องเอ้ย ดินมันเป็นดินดะ แล้วก็ดินแข็ง แล้วก็มีหินนำบางอันนะ ฝนละขุดไม่ได้แบบนี้นะ เคยเห็นอะไรกินนี่ก็สับสิ คือใหญ่จังวะ ขอให้ได้ตัวใหญ่นะแม่ ว้าย หูขี้โต๊ะอีแหละ โหแม่ฝนนะไปอันโฮแจกเขาอยู่บ้านนาเด้อพี่น้องเอ้ย ฝนก็มานาผู้เดียว อยู่ผู้เดียว แล้วก็มาขุดอยู่อันตอนนี้เป็นตอนฝนเองพี่น้องเอ้ย เย็นๆ อยู่เลยพี่น้องเอ้ย แต่ว่ามาผู้เดียวก็สิเนี่ย ใกล้ๆ แต่เถงอยู่ได้ เอามืออันป่นใส่อันนั้นพู้นแหละพี่น้องเอ้ย เพิ่นนะป่นใส่อันตัวเก่าพู้นแหละ ป่นใส่ตัวเขาขุดมาแน่พี่น้องเอ้ย ป่นกะได้หน่อยก็อย่ามัน คิดว่าสิได้ เขาอ้ายกะ เขาอันน้าบ่าวกะว่าสิมาแต่ป่าก็ยังบ่เห็นมา จังได๋เพิ่นไปเล่นอยู่เถียงพี่น้อง ขุดก็มีได้ เสพกะสับตีน <laughs> สมความอีแม่เว้าอีหลีแต่ก่อนนะ ทิศก่อนทิศหน้าทิศหลังหั้นนะ เพิ่นว่ามาขุดแม่กะปูนะ กะปูบักหลายๆ หนึ่ง ฮูบักหลายๆ หนึ่ง หลายนะหลายอีหลีพี่น้องเอ้ย เขามาขุดเบิดแล้ว แล้วก็ยามดินอ่อนๆ นะ ฝนมีมาขุด <laughs> ว่ายามดินแข็งเพิ่นจะมาขุด จะกินป่นกะปู เฮ็ดแนวเลิกบัดนี้มันมีได้เลยพี่น้องเอ้ย ยากแท้เนาะ <laughs> บ่แม่นฝนขี้คร้าน บ่แม่นฝนท้อได้มัน อันน่ะพี่น้องเอ้ย ดินแข็งก็ดอ อีแม่ว่า บ่ต้องขุด บ่ต้องขุดว่ะ ฝนบ่ซูซี่ เพิ่นทำอยู่แน่ เพิ่นมีเฮอมาผู้เดียวพี่น้องเอ้ย เป็นย่าน ป่าอยู่ดง ฝนเพิ่นมักไปผู้เดียวซ้ำ นี่คือเป็นเมือเถียงผู้ใดพี่น้องเอ้ย เบิ่งแน่นะ เมือหาเฮ็ดกินอยู่เถียงผู้ใดพี่น้อง นั่งกินอยู่เถียงนั่น เบิ่งนี่ล่ะว่าเพิ่นมาแล้วอยู่เถียงนะ คันมีคนมาก็ดีพี่น้องเอ้ย อันนี้ดีกว่าอยู่ผู้เดียว ดีกว่ามาผู้เดียว เอาแน่ เป็นหูใหญ่แท้วะ ก็ ขี้เหนียวเขาเจ็บเด้ แซ่บพี่น้องเอ้ย แซ่บ บ่ได้กินได้แซ่บ ลมก็เย็นๆ มีแต่ต้นไม้ใหญ่พี่น้องเอ้ย แต่ เป็นเลยเนาะบัดนี้ นั่งพักก่อนนั่งเซาก่อนพี่น้องเอ้ย มันมีแฮงนอนอยู่นี่นะ นั่งพักอยู่นี่นะ มันเย็น โอ้ คักอะดิ บรรยากาศพักแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย มาผู้เดียวก็มีวุ่นวาย สบายใจเฮา โอ้ย แสบปาบๆ เข้าอยู่ตีนกันเนาะ แสบ ก็อย่าและเฮ็ดเองเนาะพี่น้องเนาะ เต็มก็เบิ่งแนบเข้าๆ นี่ โทรศัพท์เลย โอ้ย เขาซื้อใหม่เลยนี่ ตอนนี้คือว่ามีเจ็บ คือว่ามึนๆ พี่น้องเอ้ย บ่ซับเลยนะ บัดนี้ ปาบๆ เข้า ปาบเข้า เจ็บแสบไปเลย เออ เดี๋ยวเอามือได้ไปสุด ขึ้นเพลงก่อน โอ้ย มีความสุขจังเลย สิ่งกับสิ่งที่แม่ ใกล้ๆ
สาวผู้ไท
เฮ็ดเรือนะ
ได้มีได
เราบอกว่า
เอามือแม่ได้เด้อ นั่นน่ะ แม่จ้า มันมีตีตัวนะ
ตำมะฮุ่งปะ
เห็นมันเห็นมา
เออ เอาไปก่อนที่เราเลย เนี่ย
เอาเลย
เจ้าได้เค้กนะ
ครับ แล้วก็แม่นบี้มัน
เขาบอกอยู่ซื้อคักๆ โลด มันเท่ไง เมื่อวานนี้ก็ลง วันนี้ก็ลง กับกูจะมืดหมดแล้ว
ได้
บัดได้เงินปีจังเอา ยังอันนึงได้ เขาบ่ซื้อ เขาคนบ่ซื้อดอก มันแพงว่ะ
คุณว่านั่น อ๋อ ยันว่าฟ้าไฟมาแต่คุณนั่น มันซื้อมาแต่คุณไล่นวลงามๆ มาแม่ว่าแต่ไฟคือคุณหญิงเดี๋ยวว่า นี่เขาก็ยังโกงคนเอ้ย ขายนะว่าแต่งามเด้
เอาไปของอีแม่ก็งามได้ค่ะ
ไปเลย
โอ้ย งามแท้ว่าผักสลัดนี่วะ
เอาแน่ละบ่ ไปเรียกผักโหระพาไปทางนู้นเด้
มันนั่น มันสูงซะบ่
ลี
ลาการตำแม่ค้าเด็ดมาก
โอ้ย กะปูกะ คือบ่ได้ถ่ายคลิปเว้าแล้ว บ่ได้ถ่ายเขาเบิ่งที่บันไดจำนี้จ้ะ ได้อยู่ที่
อันนี้มันซื้อจากมัน
จะช่วยตัวเลย ก็จะช่วย
เป็นอยากได้เหรอ
นี่บ่ได้นี่นะ
มาพี่น้องมากินนำกัน มากินข้าวนำกันเด้อ กะปูกะไว้ป่นกินมื้อแลงพุ้นละ แซ่บ ผักสลัดงามๆ นี่ ต่อไปก็ฝากพี่น้อง FC ติดตามช่องน้อยๆ น้องอ้อมกอดเด้อพี่น้องเด้อ ก็ติดตามรับชมให้ฝนผ่านชั่วโมงไวๆ แล้วก็ผ่าน ก็เลยว่าจะมีละ จะสร้างรายได้ได้พี่น้อง เร็วๆ ค่ะ เอาเลย สิกินไปกินมาเลย ผักเวลาก็งามกันแล้วเนาะ
งามคือเจ้าของนี่แหละ
งามคือเจ้าของใช่
จับไปเข้านะมึงว่า
กินเด้อ แจ่วหวานๆ เผ็ดๆ
เอ้า เค็มก็บ่ปานใด เดี๋ยวส้มมะเกาะนี่มันสิโนนะ
ชิมดูค่ะ ตำไว้โพด ผิดสูตรไปแล้ว
ปลาแดกมันคักกว่าปลาแดก ปลาเหลือง
แซ่บ เขาจะไปขอดเขียดทราย ชวนไปไปนะ ชู้ก็สิไปบ่
ไปได้เลย
แต่เก่าแล้วชวน
เถิดเก่า
แต่เก่าแล้วชวนเฮาบ่ได้ไปนำลาว ไปขุดเขียดทรายไปว่ะ บ่ได้ไปนำลาวเลย ขุดกะปูไป ขุดเขียดทรายไป บ่ได้ไป กล้องก็บ่ดีแน่นอน มันโมง มันนี้ชอบสิไป มาแม่ ปิดคลิปเลยได้ อันแล้วพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้พี่น้องเนาะ อันฝากติดตามรับชมช่องฝนแหน่เด้อ ขอให้อันผ่านซับ เอ้ย ผ่านชั่วโมงไวๆ พี่น้องเอ้ย แล้วก็ผู้ติดตามก็ขอให้เพิ่มขึ้น ช่องน้อยๆ นี่ก็ฝากทุกคนติดตามด้วยเด้อพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้เนาะพี่น้อง บ๊ายบาย คลิปหน้า